ค่ะค่ะค่ะเรื่องพี่เต้ย
โอ้ยกำหลอกำหลอตั้งไปเลยสิกซองมันนี่
ไปเลยสิซะ
แล้วเลยก่อนหลอมาก็ตั้งไปเลยสิกนี่ กำให้กำกำอย่าพอมเล่นนะอย่าพอมเล่นนะ มือเก่าเนี่ย ก่อขี้มาก่อนตั้งไปเลยเจ็ดคนเนี่ย เจ็ดก็ยอก็ตั้งไปเลย ตั้งไปเลยล้างมือเนี่ย อย่าไปเล่ป้ามือกันนะ อะไร เดี๋ยววันไหน เออ ต้องไหมอยู่เนี่ยวะ ต้องไหมเรา เออ บ่ซีเอซีเอจังไหนคนคนมักเราใกล้ๆเป็นไหนน้องนะ อืม กินอร่อยเหรอ กินอร่อย
ติโมเดียว
มาดู เมื่อไกลไปเลี้ยงอาหารเม็ดอันตั้งอ่ะนะเลี้ยงอาหารเม็ดยอนะ
กินเนาะ
ปั้นนอนให้กันนะย่อย่อจังจะเลี้ยงมันเนี่ย ฉันจะว่าเขาเลี้ยง
ต้องกินน้ำจัง
เขาเขาเลี้ยงก่อนเขาติเลี้ยงอาหารเม็ดเนี่ยเดี๋ยวก็โอ้มันกินอาหารเม็ดแล้ววะเนาะ
พยายามลาดค่าอยู่จังไหน
อืม เนี่ย หมดเลย เออรีรีบมือรีบมือรีบมือเฮ้
เลฝ่ามือเห
อีมา คือทางถงเอาไว้ไว้กินเต่าทางวันเนาะ เนาะ จังยิน จังไม่แรงยิน มันไปมาความใต้ฮะเนี่ย อยู่เมืองไทยเสร็จแล้วก็หลงมาความใต้พอนะไอ้น่ะ อืมป้อมหมอเนี่ยปั๊บป้อมหมอปั๊บ เนี่ย อืมตัวลุก นี่ค่อยเจ็บหลายๆที่นี่ เนาะค่อยเจ็บหลายๆอือเนี่ยว่า อือที่ฮะ ปอน่ะ